ถ้าจะรีโนเวทห้องจากแบบนี้สู่แบบนี้ต้องทำอะไรกันบ้าง ลองไปดูกันครับ ห้องนี้เราจะรีโนเวทเพื่อปล่อยเช่า แต่ถ้าห้องเน่าๆแบบนี้น้องจะมาอยู่กับพี่ไหมโอ้ยใครมันจะไปอยู่ล่ะคะ สภาพครัว สภาพพื้น ผนังเพดานมัน
เลิศเซ็กซี่
สิ่งที่อยากให้ทุกคนคิดเป็นอันดับแรกก่อนเลยก็คือ อันไหนไม่ไหวจริงๆ อย่าฝืนรื้อออกแล้วทำใหม่จะง่ายกว่า อย่างห้องนี้ปอรื้อออกหมดเลยครับ โดยเฉพาะผนังที่กั้นตามแนวขนานไปกับห้อง มันทำให้ห้องดูมืดและดูแคบไปมาก เอาจริงเคสนี้รื้อหมดแล้วทำใหม่ง่ายกว่ามากเลยครับ ได้พื้นที่ทั้งห้องนอนและห้องนั่งเล่นที่ใหญ่ขึ้น และแสงจะส่องผ่านทั้งสองห้องมาแบบเต็มๆทำให้ห้องดูโปร่งขึ้นอีก ผู้เช่าตอนแรกปอเดาว่าเป็นคนต่างชาติน่าจะชอบครัวที่มันใหญ่ๆหน่อย ก็เลยขยายขนาดครัวแล้วก็เพิ่มแผนที่ให้ ในขณะเดียวกัน ก็ยังใช้เป็นฟังก์ชันที่เก็บตู้รองเท้าอีกด้วย สุดท้ายแล้วออกมาเป็นแบบนี้ สไตล์แบบ modern classic คิ้วบัวเพิ่มความหรูหรา แต่ใช้สีโทนสว่างเพื่อทำให้ห้องดูโปร่ง ห้องนั่งเล่น combine ฟังก์ชัน entertain และ dining ห้องนอนตรงหัวเตียงเพิ่ม built-in ซ่อนไฟทำให้ห้องดูมี space พร้อม built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่